ยินดีต้อนรับสู่การเที่ยวในหน้าฝน ตอนนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะพาไปรู้จักวัดอุโมงค์ หนึ่งในวัดที่เก่าแก่ที่ซ่อนเร้นเรื่องราวทางศิลปกรรมและจิตรกรรมฝาผนังไว้อย่างน่าค้นหา
ฝนตกจ้า แต่เราก็มาชมวัดอุโมงค์
และครั้งนี้จิ๊บมากับคุณพ่อคุณแม่ เป็นการเที่ยวเชียงใหม่ในวันที่สาม ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันช้อปปิ้ง แล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ยังอยากได้เพื่อนๆเพิ่มอีกเยอะๆเลยค่ะ วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรม ตั้งอยู่เชิงดอยสุเทพ ที่นี่สร้างขึ้นในสมัยพญามังรายราวๆปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ซึ่งถ้านับจนถึงวันนี้ก็ราวๆเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ต่อมาพญากือนาทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นที่นี่เพื่อให้พระมหาเถระจันทร์ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน กำแพงภายในจึงเป็นหลายช่องทางเดินทะลุถึงกันได้ รวมถึงยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่อยู่ภายในอุโมงค์อีกด้วยค่ะ มาค้นหาความลึกลับของวัดอุโมงค์ที่ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะโบราณและวิทยาศาสตร์ล้านนา ด้วยระยะเวลาหลายร้อยปีทำให้ภาพเขียนภายในวัดอุโมงค์เกิดการชำรุดและซีดจาง จึงนำมาด้วยการค้นหาภาพวาดที่สูญหายด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการลอกเลียนลวดลาย การวิเคราะห์ชั้นสี และการเก็บรักษาภาพเขียนด้วยกระบวนการทางเคมี ทำให้สามารถค้นพบลวดลายเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเสียหายจากภาพเขียนได้ และนี่คือภาพบรรยากาศภายในวัดอุโมงค์ มีความสวยงามแปลกตา ทางเดินในอุโมงค์มีความเย็นสบาย และมีแสงส่องถึง เดินสวนกันได้ไม่แคบมากเกินไป และมีทางเข้าออกสี่ช่อง แต่ละช่องเดินถึงกันได้ ผนังภายในเป็นลักษณะก่ออิฐ และจะมีช่องตามฝาผนัง ซึ่งมีไว้สำหรับจุดเทียน อุโมงค์ช่องกลางจะมีพระพุทธรูปให้เราไว้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ความสวยงามของวัดอุโมงค์นี้ที่เรามาเที่ยวในหน้าฝนทำให้เราได้เห็นมอสที่ขึ้นปกคลุมตามผนังของกำแพงวัด และต้นไม้ใหญ่อีกมากมาย ที่ดูยังไงก็เหมือนสวนป่า และวัดอุโมงค์นี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยแบบเรา หรือจะเป็นชาวต่างชาติ ที่แวะมาชื่นชมความสวยงามของศิลปะและวัฒนธรรมของวัดอุโมงค์ บ่ายวันนี้ฝนตกทั้งวัน ขอข้ามไปมื้อเย็นเลยละกันค่ะ มื้อเย็นนี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านชุ่ม อาหารพื้นเมืองกลางเวียง ใครอยากมาร้านนี้แนะนำให้โทรมาจองก่อนนะคะ ถ้า walk in อาจจะต้องรอคิวนานหน่อย แล้วจะบอกว่าร้านนี้เมื่อวานก็มาค่ะ อร่อยติดใจจนพ่อแม่บอกวันนี้ขอมาอีกละกัน เมนูที่ถูกปากของที่บ้านจิ๊บก็จะมีแกงตูนปลากระพง มันจะออกแซ่บๆ อร่อยดีค่ะ แล้วก็ข้าวแรมฟืนเป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือ น่าจะทำมาจากพวกข้าวเจ้าหรือถั่ว ถั่วเหลือง เอามาทอดกรอบๆ อร่อยมากเลยค่ะ นอกนั้นก็จะมีไข่เจียวคุณยาย เชียงดาวผัดไข่ ปีกไก่ทอดซอสชุ่ม แล้วก็น้ำพริกอ่อง ส่วนขนมก็จะมีข้าวฟ่างเปียกไอศครีม และเฉาก๊วยลูกชิดนมสด บรรยากาศภายในร้านก็จะสบายๆ ด้านล่างจะเป็นห้องแอร์ ด้านบนก็จะเป็น outdoor รับบรรยากาศสบายๆของเชียงใหม่
อร่อยหมดทุกอย่าง
โอเค ขออนุญาตไปทานต่อและเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ได้เวลาใช้เงินในกระเป๋าแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จริงใจมาร์เก็ต เป็นหนึ่งในโครงการของกลุ่มในเครือเซ็นทรัล ภายใต้แนวคิดแบบ Eco-Friendly และ Creating Share Value ความน่ารักของตลาดนี้มีทั้งงานศิลปะและงานออกแบบ งานฝีมือเพื่อสนับสนุนช่างฝีมือและศิลปะไทยในหลากหลายแขนง และที่แน่ๆต้องมีร้านอาหารค่ะ และโซนตรงกลางก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งสามารถเข้าไปหลบร้อนได้ในนั้น
ตลาดน่ารักมาก
ส่วนร้านนี้ก็จะมีศิลปินมานั่งวาดรูปให้เห็นกันเลยค่ะ ที่บ้านจิ๊บจะชอบงานศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็แน่นอนละค่ะ
ได้ไหม
จริงใจมาร์เก็ตจะเปิดทำการทุกวัน แต่จะมีจริงใจ Weekend Market ที่จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่หกโมงครึ่งเช้าถึงบ่ายสามโมง แนะนำให้มาเช้าๆค่ะ แดดไม่ร้อน ร้านดอกไม้แห้งนี้ก็น่ารักค่ะ แต่คนขายไม่อยู่ เราก็เลือกเพลินเลย ถัดมาอีกหนึ่งร้านที่ถูกใจ เป็นแจกันสไตล์มินิมอล ใครเป็นสายตกแต่งบ้านหรือตกแต่งโต๊ะทำงาน แนะนำให้แวะมาดูที่ร้านนี้นะคะ แจกันของที่ร้านนี้เขาเป็นเกรดส่งออก ซึ่งส่วนมากจะเป็นชิ้นตัวอย่างที่ทำไปนำเสนอกับต่างชาติ แปลว่าเขาไม่ได้ทำหลายชิ้น เขาก็จะมีชิ้นสองชิ้น สีแบบนี้บางสี เรียกว่าเหมือนเรามาดูชิ้นตัวอย่างเพื่อซื้อไปค่ะ
ก็ใช่ไง นี่พันกว่าบาทได้มาตั้งกี่บาท เอออ่ะดูของในมือหน่อย แป๊บเดียว แป๊บเดียว ตลาดชื่อ
ใจ
จริงใจมาร์เก็ตนะ
มีคนมาพอใจแล้ว
พอใจ โอเค
นั่งพักให้หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราได้เวลาไปแพ็คกระเป๋ากันแล้วค่ะ
บรรลุเป้าหมาย ถือกันคนละถุงคนละใบสองใบ
การมาเที่ยวในต่างถิ่น ก็ต้องคู่กับการซื้อของสวยๆของถิ่นฐานนั้นๆกลับไปชื่นชม
อืม นั่นแหละออกไปทางนั้นเลยค่ะ ถูกแล้ว
มันก็จะเป็นความสุขเล็กๆของการไปเยี่ยมชมในถิ่นฐานต่างๆ ที่นำมาด้วยของฝากและของที่ระลึก ไว้เป็นตัวแทนของความทรงจำและความสุขในครั้งนั้นที่เราได้ไปเยือน